Hello สวัสดีครับคามิเนวันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง Clubhouse ซึ่งเป็นแอป Social Media ตัวใหม่ที่ผมเพิ่งได้ลองเข้าไปเล่น คือ Clubhouse เนี่ยสำหรับใครที่ไม่รู้จักนะ มันเป็น Social Media ที่เพิ่งมาแล้วก็มันมี character ที่ค่อนข้าง unique พอสมควรนะ ถ้าใครที่ปกติเล่นเกมแล้วใช้ Discord Discord เป็นแบบอารมณ์เหมือนแอปแบบ voice chat อะอันนี้มันมีความคล้าย Discord คือมีความแบบเหมือนคนก็สามารถ join in เข้ามาใน channel แล้วก็แบบแบบพูดได้โดยใช้ audio base อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนี้มันมันจะมีความ public กว่า คือหมายถึงว่ามันมันทั้ง public และแล้วก็ spontaneous คุณอาจจะตั้งห้องใหม่ขึ้นมาเร็วๆ แล้วก็ปิดห้องนั้นได้ คือถ้าอย่าง Discord มันก็จะเหมือนกับถ้าถ้าถ้าสร้าง channel หรือสร้างอะไรมันก็จะค่อนข้างจริงจังใช่ไหมอันนี้มันก็จะมีความแบบเหมือนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ซึ่งความความเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย จะเรียกว่าความพิเศษดีไหมเนี่ย คือคุณต้องมีคนที่เป็น user อยู่ในนั้นนะ invite คุณ และ invitation เนี่ยมันก็มีจำกัดด้วยนะ เดี๋ยวจะโชว์หน้าจอให้ดู มันก็จะมีห้องต่างๆ ถ้าลองดูนะ topic มันก็จะค่อนข้างหลากหลาย มีเกี่ยวกับเหล่า creator มีเกี่ยวกับอะไรอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลับชิลๆเขาเปิดเพลง บางคนก็แบบร้องเพลงแจมกันอะไรเงี้ย ก็มีพวก business มีเกี่ยวกับพวก startup มีเกี่ยวกับ music ศาสนา community นู่นนี่ คือแล้วแต่คุณอยากจะถกเรื่องอะไรอ่ะเนี่ยคริปโตเคอเรนซีใช่ไหม แล้วถ้าถ้าเป็น community ไทยนะเท่าที่ผมสังเกตดู active มากก็คือตอนกลางคืน คือมันก็ยังเป็นกลุ่มคนเล็กๆนะ จะสังเกตดู คือเมื่อวานผมเข้าไปใช่ไหมตอนกลางคืนมันมีแบบ host เป็นอารมณ์แบบห้องอย่างเงี้ย สักห้าหกเจ็ดห้องได้มั้ง คือติดต่อกันตั้งแต่แบบทุ่มสองทุ่มสามทุ่มตอนสามทุ่มอะไรเงี้ย prime time ก็จะมีหลายห้องเปิดพร้อมกันเลยนะ แล้วคนไทยที่อยู่ที่ที่ที่ได้รับการอินไว้เข้ามาเนี้ยมันก็จะมีกลุ่มหนึ่งประมาณแบบผมว่าสองสามร้อยห้าร้อยไม่รู้เหมือนกัน มีมีการแวะเวียนกันไปสลับห้องกันไปอยู่นั่นแหละเราก็จะเจอแต่คนหน้าเดิมๆ ก็สนุกดีนะ execution เขาดีมากเลยอะสมมติผมเข้าไปห้อง The Cotton Club ซึ่งน่าจะเป็นแบบห้องชิลๆนะ ดูจากรูปโปรไฟล์แล้วเขาน่าจะเล่นดนตรีกันอะไรเงี้ย อ่ะลองเข้าไป อ้าว ห้องเต็ม เออ ห้องมันรู้สึกมันจะ อันนี้พันกว่าคนก็เต็มแล้วเหรอ เพราะว่าข่าวตอนแรกที่ผมรู้อะคือเหมือน ถ้าเป็นห้าพันคนมั้ง อันนั้น limit แต่ว่าอันนี้พันหกร้อยกว่าคนก็เต็มแล้วอะเออ ลืมเล่าอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้มันเป็นแอปที่จริง ๆ มันเปิดมาตั้งแต่เดือนมีนาปีที่แล้ว สองพันยี่สิบ ก็เป็น founder ที่ที่อยู่ใน Silicon Valley อะชื่ออะไรนะ เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่ง ชื่อ Paul something เออ Paul Davison กับ Rohan Seth ก็ตอนนั้นก็มี user ประมาณ พันห้าร้อย คนเนี่ย ตามที่เขาว่าก็ worth ประมาณร้อยล้านเหรียญแล้ว แต่เนี้ยมันมาบูมตอนท้ายเนี่ย ที่อีลอน มัสเพิ่ง host ห้องแชทใน audio chat ใน Clubhouse ไป แล้วเขาคุยกับ ซี อี โอ ของ Robinhood เนี่ยแหละมันก็เลยบูมเลย แล้ว Clubhouse เท่าที่ดูเหมือนเขาก็ประกาศเหมือนกันนะว่ามันจะมีฟีเจอร์ถัดไป เช่นแบบฟีเจอร์ที่เราสามารถให้ทิปได้ มีการขายตั๋ว มี subscription ก็คือเป็น คิดว่าน่าจะเป็นโมเดลที่สนับสนุน creator มากขึ้น เพราะว่ามันอันนี้มันก็พูดถึงว่ามันก็เป็น tools ใหม่ที่เหมาะกับ creator หรือ influencers หรือใครที่ เหมือนอยากจะ host แบบเป็นคลับเล็กๆอ่ะคือเป็น community เล็กๆผมผมว่าเหมาะมากเลยมันค่อนข้าง ให้ความแบบ intimate มาก แล้วก็ มัน interactive อ่ะคือให้นึกง่ายๆว่ามันเหมือนถ้า ถ้าคุณนึกถึงแบบคลื่นวิทยุแบบสมัยก่อนน่ะมันคือ feel นั้นแต่ว่ามัน interactive อะถ้าสมมติผมลองกดเข้าไปในห้องสักห้องนะ อ่า โอเค ก็คือในห้องนี้จะเห็นว่ามันมีคนคุยกันอยู่ใช่ไหม อันนี้ก็คือเรา speaker ที่ที่เขาสามารถเปิดไมค์แล้วก็พูดได้อะไรเงี้ย
ก็คือในห้องนี้จะเห็นว่ามันมีคนคุยกันอยู่ใช่ไหมอันนี้ก็คือเหล่า speaker
แล้ว เราสามารถกดยกมือได้ด้วยนะ เราสามารถกดยกมืออย่างนี้อุ้ยโทษ
ที่เขาสามารถเปิดไมค์แล้วก็พูดได้
<laughs> เดี๋ยวเขาให้เราพูด ถ้าเรากดยกมือเขาจะสามารถเชิญเราไป
แล้ว เราสามารถกดยกมือได้ด้วยนะเราสามารถกดยกมืออย่างนี้
ขึ้นไปเป็นผู้พูดได้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้าง interactive คือเราสามารถแบบ
เดี๋ยวเขาให้เราพูดถ้าเรากดยกมือเขาจะสามารถเชิญเราไป
host เป็น เป็น session เล็กๆ
ขึ้นไปเป็นผู้พูดได้
ที่เราอยากจะพูดเรื่องอะไรสักอย่างหรืออยากจะถกเรื่องอะไรสักอย่างเช่นสมมติผมบอกว่า
เพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้าง interactive คือเราสามารถแบบ โพสต์เป็นเป็น session เล็กๆที่เราอยากจะพูดเรื่องอะไรสักอย่างหรืออยากจะถกเรื่องอะไรสักอย่างเช่นสมมติผมบอกว่า
เฮ้ย ผมอยาก คุยเรื่องหนังว่ะเออ ตอนนี้มันมีหนังอะไรใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ผมก็ตั้งห้องขึ้นมา
เฮ้ย
แล้วคนก็จอยเข้ามา
ผมอยาก คุยเรื่องหนังว่ะ
เสร็จแล้วคนก็สามารถยกมือแล้วก็อ่ะ
เออตอนนี้มันมีหนังอะไรใหม่ ใช่ไหม
เหมือนขึ้นมาพูดบน stage อะไรอย่างเงี้ยได้
ผมก็ตั้งห้องขึ้นมาแล้วคนก็จอยเข้ามา
มันก็ค่อนข้าง work แล้วก็อย่างที่ว่านะตัวไอ้ตรง invitation เนี่ยที่เราสามารถ
เสร็จแล้วคนก็สามารถยกมือแล้วก็ ขึ้นมาพูดบน stage
invite เพื่อนเข้ามาได้เนี่ยคือมันมีจำนวนจำกัด
ก็ค่อนข้าง work แล้วก็อย่างที่ว่านะตัวไอ้ตรง
แล้วผมมันดันซื่อบื้อมากเลย คือผมกดผิด เวลาที่เราจะ invite คนอ่ะมันจะเหมือนกับพยายามส่งไปทางเอส
invitation ที่เราสามารถ invite เพื่อนเข้ามาได้ คือมันมีจำนวนจำกัด แล้วผมมันดันซื่อบื้อมากเลยคือผมกดผิด
เอ็มเอส ซึ่งพอผมกดปุ๊บตรงจังหวะนั้นอ่ะ มันเหมือนตรงเบอร์มันผิด มันใส่เป็นเหมือนรหัส เอ่อบวกหนึ่งซึ่งเป็นรหัสของอเมริกาอะไรเงี้ย คือแทนที่จะเป็นเบอร์ไทยมันมองเป็นเบอร์อเมริกา ผมก็เลยจะลบ แล้วผมก็ปิดตรงนั้นไป ซึ่งในนั้นน่ะจริงๆมันมีลิงก์ที่สำคัญมาก พอปิดไปปุ๊บอะใน iOS ใน iMessage มันจะไม่เก็บ draft message ไง ผมก็เด้งกลับมาที่แอปตัวเนี้ย ปรากฏว่าแอปตัวนี้มันถือว่าเราอะ ได้ invite ไปเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยส่งใหม่ไม่ได้แล้ว ผมก็เสีย invitation ซึ่งตอนนี้มีค่ามากนะ ถ้าใครถ้าใครลองไปดูในโซเชียลเขาขายกันนะ เออ แบบโอ้โหผมเซ็งมากเลย แต่ว่านั่นแหละครับ อันนี้อันนี้ก็จะพอเห็นว่าเออโอเค มันมี activity มันมีเพื่อนเนาะแล้วมันก็มีตารางอะไรเงี้ยครับ คือเราสามารถเซตได้ว่า เออ เรากำลังจะ host ตอนกี่โมงอะไรเงี้ยครับ แล้วแล้วเราก็สามารถกดแบบให้มัน notify เราได้อะไรเงี้ย สมมตินะ เออเนี่ย follow all ก็ได้อะผมกดไปก่อน เออ มันก็จะ notify เมื่อเมื่อถึงเวลาแบบ ไออีเวนต์ตัวนี้อะไรเงี้ย นั้นมันค่อนข้างโอเคเลยครับ จริงๆผมชอบ ยู ไอ มันด้วยนะ ถ้าถ้าดูสมมติว่าผมเข้าไปใน setting เนี่ยแล้วผมดู interest เนี่ย เนี่ยดูดิ ยู ไอ มันน่ารักไหม คืออันนี้มันก็จะเป็นแบบเราสนใจหัวข้ออะไรบ้าง เสร็จแล้วมันก็จะแนะนำห้องหรือ community ต่างๆ ที่มันอยู่ในหัวข้อนี้ แต่ ยู ไอ มันน่ารักเนอะ อืม งั้นก็สำหรับตอนนี้ก็ invitation ในการเข้าเล่นแอปเนี้ย ค่อนข้างมีค่านะครับ ถ้าเกิดว่าใครใครที่มีอยู่ก็ก็ลองส่งให้เพื่อนได้แล้วก็ ลองลองเล่นกันดูครับผมว่ามันมันโอเคอยู่อะใครเข้ามาแล้วอะไรเงี้ยครับ ลอง add Kamin พี เอช ก็ได้นะครับ จะได้มาเป็นเพื่อนกันเผื่อจะได้คุยกัน เหมือนแต่ละคนก็จะเห็น potential ของ Social Media ตัวเนี้ย ไปแบบไม่เหมือนกันเนาะแบบบางคนเป็น content creator แบบ ต่อให้เป็น content creator เหมือนกันแต่แบบคนละสาย ก็น่าจะแบบเห็นถึง use case ที่มันค่อนข้าง unique ของตัวเองอะไรเงี้ยเออจริงๆก็อยากอยากฟังนะครับ ใครมีความเห็นยังไงก็แชร์กันได้ สมมติว่ามีแอปหรือมีอะไรน่าสนใจอีกเดี๋ยวไว้ผมจะมาแชร์อีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ